ราศีมีนและธนูของครูเฒ่า ปรานั้นเนาอยู่ในลำแม่น้ำไหล ธนูเพลิงเลิงร้อนดังฟอนไฟ น้ำมันใสน้ำร้อนรวกบวกรวมกัน อาทิตย์เป็นเกษตรวิเศษนะ จะชำนะศัตรู หมู่ทั้งผอง รูปก็งามอารามทรัพย์นับเนืองนอง เป็นนายกองเชิงปราชญ์ญาติอุดม ขอความสวัสดีจงมีแด่ลัคนาราศีมีนทุกๆท่าน ในช่วงเดือนสิงหาคมนั้น ลัคนาราศีมีนก็ถือว่ามีดาวพระเคราะห์หลายดวง มาสถิตอยู่ในภพเรือนอริของท่าน และในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี้ ในภพเรือนสหชะของท่าน ก็มีดาวพระเคราะห์หลายดวงเช่นกัน ตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมานั้น พระอังคารก็ยังสถิตอยู่ในภพเรือนสหชะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนกดุมภะ และเป็นเจ้าเรือนสุภะของท่าน ในภพเรือนสหชะนี้ การโคจรของดาวมฤตยู ที่เข้ามาสถิตอยู่ก่อนหน้านั้น จึงทำให้คู่สมพลนั้น ไม่ให้ผลเท่าที่ควร เพราะดาวพระอังคารกับดาวพฤหัสบดี เข้ามากุมอยู่ในภพเรือนกันนี้ ถือว่าเป็นคู่สมพล ที่จะให้เรื่องการประสิทธิ์ประสาทวิชาองค์ความรู้ ดังคำกรอนที่ว่า พุ่มครู คู่พลแข็ง ขานเรียกพลเสนา ถือว่าเป็นคู่ดาวที่ให้กำลังในด้านสติปัญญา ในความฉลาดหลักแหลมของเจ้าชะตา ในเมื่อมาสถิตที่ภพเรือนสหชะนี้ ก็ย่อมจะส่งผลกับเพื่อนฝูงกับญาติมิตร ในเรื่องของการติดต่อการเจรจา การงานสังคมของท่าน เมื่อดาวมฤตยู เข้ามาเบียนกับคู่สมพลนี้ จึงส่งผลในเรื่องของการปะทะ ในเรื่องของโทสะ ที่อาจจะ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิด การไตร่ตรองให้ดี ในทุกการกระทำของท่าน พระอังคารกับดาวมฤตยูนั้น ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์หัวรุนแรง ที่จะส่งผลให้ท่านนั้น ไม่ทันเหตุไม่ทันการ ในอารมณ์ชั่ววูบของท่าน และการที่พระอังคารมาสถิตในภพเรือนสหชะนี้ ก็ย่อมเป็นการดี ในเรื่องของ connection และการสร้างรายได้ ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของท่าน ชาวลัคนาราศีมีนนั้น พระราหูก็ยังกุมลัคนาอยู่ตลอดทั้งปี จึงเป็นปีที่ท่านนั้น ต้องครองสติปัญญา ให้เท่าทันสถานการณ์ของบ้านเมือง ที่จะเป็นเกาะกำบัง ภูมิคุ้มกันให้กับตัวท่าน เพราะชาวลัคนาราศีมีนนั้น พระราหูกุมลัคนา มักจะส่งผลในเรื่องของการฟุ้งซ่าน การคิดมาก หรืออาจจะหลงผิด ในสิ่งรอบตัวได้ง่าย และก็ถือว่าเป็นการสำคัญอย่างยิ่ง เพราะชาวลัคนาราศีมีนนั้น ดาวตนุตัวตนของท่าน ก็เข้าไปสู่ภพเรือนสาชะ ที่ได้ไปพัวพันยุ่งเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมาก ที่เกี่ยวกับกิจการงานของท่าน ที่เป็นสมาคม หรือปัจเจกชนทั้งหลายนั้น ย่อมจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ และเป็นปีที่ดี ในการที่จะริเริ่ม กระทำสิ่งต่างๆ ทั้งที่เคยทำ และที่ไม่เคยทำ หรือสิ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านั้น ได้หยิบได้จับขึ้นมาทำใหม่ การที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น พระราหูทับลัคนาเช่นนี้ หากดวงชะตาของท่านใดนั้น พระราหูได้ตำแหน่งดี หรือการจรของราหูนั้นเป็นอสิติธาตุย่อมส่งผลให้เจ้าชะตานั้น มีความฉลาดหลักแหลม ไหวพริบปฏิภาณ รู้ทันคนเป็นอย่างยิ่ง จึงทำให้ต้นเดือนสิงหาคมนั้น ชาวลัคนาราศีมีน จะต้องพบเจอกับอุปสรรคขวากหนาม ที่อาจจะทำให้เจ้าชะตานั้น จะต้องแก้ไขปัญหาในสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในบริบทในการดำเนินชีวิตของเจ้าชะตา เพราะเดือนสิงหาคมนั้น มีดาวหลายดวงไปสถิตอยู่ในภพเรือนอริของท่าน โดยเฉพาะวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ ดาวพระศุกร์นั้น ก็จะโคจรสถิตที่ราศีสิงห์ กลุ่มร่วมกับดาวพระพุธ สถิตอยู่ในภพเรือนอริของท่าน ดาวพุธกับดาวศุกร์นั้น ถือว่าเป็นคู่ธาตุน้ำ ที่ให้คุณสูงส่งในเรื่องของบุญญาฤทธิ์เป็นอย่างยิ่ง พุธศุกร์คู่นี้ถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่ จะส่งเสริมในเรื่องของความเป็นปึกแผ่น ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความอ่อนโยน และในเรื่องของสติปัญญาความคิดความอ่าน ที่จะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมากยิ่งขึ้น ดาวพุธศุกร์คู่นี้ถือว่าเป็นดาวของความสุข ดังคำกรอนที่ว่า พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร แต่การที่ดาวพระเคราะห์คู่ธาตุน้ำมาสถิตในภพเรือนอริเช่นนี้ ก็ถือว่าเป็นคู่ศัตรูคู่ธาตุ เป็นธาตุที่เข้ากันไม่ได้ จึงเป็นช่วงระยะเวลาที่ท่านนั้น อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความร้อนใจ ความร้อนรน ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก หรืออุปสรรคในชีวิตคู่ของท่าน การที่ดาวพระเคราะห์คู่ธาตุมาสถิตในราศีสิงห์ธาตุไฟนั้น ในเมื่อเป็นธาตุคู่ศัตรูกันนั้น ก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของความเป็นพันธุของท่าน และรวมถึงเรือนปัตตนิของท่านด้วย ตามหลักเกษตรเรือนแฝด ที่จะมีความเกี่ยวพันในภพเรือนอริของท่าน ในเรื่องของอุปสรรค การเจรจา การพูดคุย ที่เกี่ยวกับครอบครัว ญาติสายโลหิตของท่าน อันเป็นที่พึงระวัง ในเรื่องของการประหัตประหารกันด้วยคำพูด การทะเลาะ หรือปัญหาและอุปสรรคที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ การป่วยไข้ ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จึงต้องดูแลคนรอบตัวของท่าน ให้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองของท่าน หุ้นส่วนของท่าน หรือว่าเผ่าพงศ์วงศ์ตระกูลของท่าน ที่มีความสัมพันธ์ในเรื่องของหลักทรัพย์ ในเรื่องของบ้าน ที่ดินและยวดยานพาหนะ เพราะการที่ดาวคู่ธาตุมาสถิตร่วมกับราศีสิงห์ภพเรือนอริเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นฐานไฟเก่า หรือฐานที่เพิ่งครุกรุ่นมาหมาดๆนั้น ก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของความเร่าร้อน ความรุนแรง หรือเกิดการปะทะปะทั่งกันได้ โดยเฉพาะตัวการสำคัญ ตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมนั้น ดาวพระศุกร์สถิตโคจรในราศีสิงห์ ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ การสถิตของดาวพระศุกร์ในภพเรือนนี้ ก็มีดาวพระเสาร์สถิตเล็งอยู่ ที่จะส่งผลในเรื่องของความขัดข้อง ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของคู่ครองคนรัก แต่การที่ดาวคู่ศัตรูพระศุกร์กับพระเสาร์นี้ อยู่ในตำแหน่งที่เล็งกันนั้น ก็ถือว่าลดความเลวร้าย อันเป็นผลของการเล็งกันของดาวคู่ศัตรูนี้ไปได้เยอะ เพราะดาวพุธนั้น ก็ยังสถิตอยู่ก่อน จึงส่งผลให้ดาวคู่ธาตุน้ำนั้น มีผลมีกำลังในทางบุญญาฤทธิ์มาก จึงเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จะฝ่าฟันอุปสรรคในห้วงเวลานี้ไปได้ไม่ยาก และในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนั้น ก็มีดาวพระเคราะห์ที่เป็นวิญญาณธาตุได้โคจรย้ายสถิต อีกดวงหนึ่ง นั่นก็คือพระเกศ ดาวพระเกศนั้นถือว่าเป็นดาวที่เป็นวิญญาณธาตุที่จะช่วยให้เจ้าชะตานั้น นึกคิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด หากพระเกศนั้นให้คุณแก่เจ้าชะตา ในลักษณะของการโยก หรือเล็ง หรือตรีโกณจตุโกณกับดาวพระเคราะห์ดวงใดแล้วนั้น ก็ย่อมจะส่งผลดีกับเจ้าชะตาในเรื่องนั้นๆไป การโคจรย้ายของดาวพระเกศนั้น เข้ามาสถิตในภพเรือนกัมมะที่ราศีธนู ถือว่าเป็นภพเรือนกัมมะของท่าน การที่พระเกศอยู่ในตำแหน่งนี้ มีความสัมพันธ์กับพระเคราะห์หลายดวง นั่นก็คือ โยกเสา ที่ภพเรือนวินาศ และจตุโกณพระราหูที่ภพเรือนตนุ รวมถึงตรีโกณกับภพเรือนอริ อันมีดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ และพระอาทิตย์เป็นต้น ในห้วงที่พระเกศ โคจรสถิตในภพกัมมะของท่านนั้น ในห้วงระยะเวลาประมาณ2 เดือนนั้น จึงจะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น มีความมุมานะ ความอดทน ในกำลังกายและกำลังใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นการบุกบั่น ฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง เจ้าชะตานั้นก็จะมีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี และการที่กลุ่มดาวภพเรือนอริให้คุณแก่เจ้าชะตาเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นคู่ธาตุน้ำ อันมีพระพุธและพระศุกร์ให้คุณแก่เจ้าชะตา ก็ย่อมส่งผลดีในเรื่องของการช่วยเหลือ ในการติดต่อประสานงาน การเจรจาอันเป็น connection ที่ดีแก่เจ้าชะตา จึงทำให้ท่านมีความสำเร็จในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากขึ้น และการที่พระเกศอยู่ในภพเรือนกัมมะเช่นนี้ ก็ย่อมจะส่งผลในเรื่องของไอเดีย ในเรื่องของการคิด ริเริ่ม ความ create ในสิ่งใหม่ๆของท่าน ในเมื่อพระเกศมาอยู่ในภพเรือนกัมมะเช่นนี้ ถือว่าดาวพฤหัสบดี เป็นเจ้าเรือนภพเรือนกัมมะของท่าน จึงให้คุณในเรื่องของความเจิดจรัสในทางด้านปัญญาเป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงอย่างไรนั้น พระเกศก็จตุโกณ กับพระราหูในตำแหน่งภพเรือนของท่าน ที่อาจจะทำให้ท่านนั้น มองโลกในแง่ร้าย หรือมีความคิดความอ่าน ในการกระทำที่มีความต่ำทรามขึ้นมาได้ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของการคิดชั่ว หรือการกระทำที่ผิดแปลกแหวกแนวไปจากคนอื่นๆก็เป็นได้ ในการที่พระราหูจตุโกณเช่นนี้ จึงต้องระมัดระวังในเรื่องของความบ้าบิ่น ความลุ่มหลงมัวเมา ที่จะนำไปสู่การประกอบอาชีพ หรือแนวทางการทำงาน ในลักษณะ ที่เป็นเรื่องเทาๆ หรือสิ่งที่ผิดกฎหมายขึ้นมาได้ จึงเป็นที่พึงระวังของชาวลัคนาราศีมีนนั้น จะต้องพบเจอกับสิ่งแปลกใหม่ในชีวิต เพราะการที่ดาวพฤหัสบดี โคจรในเรือนสหชะเช่นนี้ ถือว่าเป็นการเปิดนิมิตใหม่ในการพบเจอผู้คนจำนวนมาก และชาวลัคนาราศีมีนนั้น ในเดือนพฤษภาคมปีหน้า ก็ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ ถือว่าเป็นการเปิดฤกษ์งามยามดีของชีวิต ที่เป็นฟ้าหลังฝนตั้งแต่ในยุคหลายปีที่ผ่านมา จึงทำให้ชาวลัคนาราศีมีนหลายๆท่านนั้น ลืมตาอ้าปากขึ้นมาได้เยอะ ถ้าหากคุณภาพของดาวของท่านนั้น เป็นอสีติธาตุชั้นหนึ่ง หรือเป็นธาตุคู่มิตร การโคจรของดาวพฤหัสบดีนั้น ให้คุณแก่เจ้าชะตาในการจรครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะ เดือนสิงหาคมนี้ ดาวพุธนั้น ถือว่าเดินโคจรวิปริตเป็นอย่างยิ่ง ดาวพุธนั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนปัตนิ ของชาวลัคนาราศีมีน จึงมีความเกี่ยวข้อง ในเรื่องของคนรอบตัวของท่านเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะประมาณวันที่ 16 สิงหาคม จนถึงวันที่ 22 สิงหาคมนั้น ดาวพุธนั้นจะถอยหลังไปที่ราศีกรกฎ การเดินพักของดาวพุธนั้น ถือว่าส่งผลเสียในเรื่องของการเจรจา การพูดคุย การพบปะผู้คุยในเรื่องของเอกสารสัญญา ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษา การเรียนการศึกษานั้น ก็อาจจะขาดตกบกพร่อง ทำงานช้าส่งงานช้าอย่างนี้เป็นต้น อันเนื่องมาจากรอบปีนี้ ดาวพระพุธนั้นเดินวิปริตวิกลคติหลายครั้ง รวมกระทั่งต้นเดือนสิงหาคมนี้จนไปถึงประมาณปลายเดือนนี้ด้วย แต่การที่ดาวพุธสถิตอยู่ในราศีสิงห์นี้ ก็ถือว่าได้มาตรฐานดี นั่นคือเป็นราชาโชค เป็นอุจจาวิลาส และได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรเสียด้วย ก็จะส่งผลดีในเรื่องของชื่อเสียง ในเรื่องของความเป็นวิชาการ การติดต่อเจรจาประสานงานเป็นอย่างดี สำหรับท่านที่มีดาวพระพุธในดวงชะตาเดิม ที่เป็นธาตุชั้นหนึ่งและธาตุชั้นสองนั้น ก็ถือว่าให้คุณเป็นอย่างยิ่ง ในการโคจรสถิตของดาวพระพุธในครั้งนี้ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือประมาณกลางเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ โคจรมาสถิตร่วม ในราศีสิงห์ กลุ่มร่วมกับดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ พระเคราะห์3ดวงอยู่ในตำแหน่งนี้ ถือว่าอยู่ในภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีมีน ดาวที่เป็นตัวการสำคัญ ในช่วงระยะเวลาที่ดาวอาทิตย์โคจรมาสถิต ในภพเรือนนี้ นั่นก็คือดาวพระพุธ เพราะดาวพระพุธนั้นได้พักองศาถอยหลัง ไปสถิตที่ราศีกรกฎ ประมาณปลายเดือนสิงหาคมนี้ จึงมีช่วงระยะเวลาที่ดาวพุธนั้น โคจรองศาเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ที่3องศา นั่นก็คือพุธดับ ในช่วงประมาณวันที่18สิงหาคม ถึงวันที่20สิงหาคมนั้น ดาวพระพุธโคจร สนิทองศากับดาวอาทิตย์เป็นอย่างยิ่ง จึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความล่าช้า การติดต่อ การพบปะ การพูดคุย การตกลง การเซ็นเอกสารสัญญาอะไรกันไว้ อาจจะมีการผิดนัด อาจจะมีการล่าช้า จนถึงกระทั่งการถูกหลอกถูกโกงก็มีความเป็นไปได้ เพราะการที่พุธนั้น สนิทองศากับพระอาทิตย์เช่นนี้ในภพเรือนอริ ซึ่งเป็นเรือนทุสถานภพ ก็ถือว่าเป็นการที่ไว้วางใจไม่ได้ ที่ชาวลัคนาราศีมีนนั้น พึงจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง และการที่ดาวอาทิตย์เข้ามาสถิตในราศีสิงห์ ซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเช่นนี้ ก็ถือว่าช่วยหนุนนำคุณชะตาของเจ้าชะตาเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการบรรเทาลดทอน ในการเล็งของพระเสาร์ในภพเรือนวินาศเป็นอย่างดี ซึ่งเสาร์กับอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟ การเล็งกันของคู่ธาตุไฟนั้น ถือว่าส่งผลรุนแรงกับเจ้าชะตา ในภพเรือนนั้นๆ แต่การที่ดาวอาทิตย์เป็นเกษตราธิบดี ในราศีสิงห์นั้น ถือว่าไม่มีผลร้ายอันใด กับชาวลัคนาราศีมีน อีกทั้งยังมีดาวพระเคราะห์คู่ธาตุน้ำ ในการโคจรกลุ่มร่วม กับดาวอาทิตย์ จึงทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น ตลอดเดือนสิงหาคมนี้ ไม่มีอะไรที่ต้องระมัดระวังอย่างรุนแรงมากนัก ก็พึงจะมีในเรื่องของอุปสรรค ความรุ่มร้อนในจิตใจ ที่เกี่ยวกับบรรดาครอบครัว ญาติมิตร เผ่าพงเหล่ากอของท่าน ที่อาจจะทำให้ท่านนั้น เกิดความวุ่นวาย เกิดความระส่ำระสาย หรือการมีปากเสียง ทะเลาะบาดหมางกัน อันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เหตุใช่ผล หรือจะเป็นฐานไฟเก่าที่ยังร้อน ครุกรุ่นอยู่ หรือไฟสุมขอนที่ก่อขึ้นมาใหม่ ก็จึงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงประคับประคอง สังขารร่างกาย ในห้วงของเดือนสิงหาคมนี้ ให้ไปถึงตลอดรอดฝั่งให้ได้ ถือว่าเป็นเดือนแห่งธาตุไฟ ก็ถือว่าเป็นภพเรือนอริของชาวลัคนาราศีมีนด้วย จึงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น สร้างเกาะกำบัง อันจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก ที่จะสามารถต่อกร กับศัตรูคู่อาฆาต หรือพยันอันตรายต่างๆที่มองไม่เห็น หรือจะมาในรูปแบบของศัตรูที่มองเห็นตัวตนได้ การที่จะฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนั้น การชนะหรือการมีชัยที่ดีที่สุด ก็คือการมีชัยชนะในจิตใจของตน เพราะจะทำให้ท่านนั้น มีสติพึงระลึก และสัมปชัญญะรู้ตัว ในการคิดทางในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆของชีวิตไปให้ได้ จึงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น จงประสบความสำเร็จ และขจัดอุปสรรคปัญหาของชีวิต ในห้วงระยะเวลานี้ไปให้ได้ จงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น มีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จมีชัยในชีวิต ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจงโชคดี ขอบคุณครับ